ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด นะครับ เอ่อเข้าใจแล้วก็เห็นใจคนที่เรียนภาคสมทบ เพราะว่าตัวครูเองเนี่ยเรียน สมัยเรียนปริญญาโทก็เรียนภาคสมทบ นะครับ เป็นช่วงระยะเวลาประมาณปีหรือสองปีนะครับ ก็ช่วงเช้าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็เป็นพิธีไหว้ครูของศูนย์หันตรา แล้วก็บ่าย นะครับ ก็เป็นพิธีไหว้ครูของศูนย์วาสุกรี วันนี้ก็เป็นพิธีไหว้ครูของนักศึกษาภาคสมทบ ศูนย์วาสุกรี พรุ่งนี้ ทีมงานเนี่ยก็ต้องไปจัดพิธีไหว้ครูให้กับนักศึกษาภาคสมทบ ที่นครสวรรค์
พร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์ ได้เดินทางมาถึงแล้ว นักศึกษาทั้งหมดตรง
พิธีไหว้ครู เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามอย่างหนึ่ง
นักศึกษาทั้งหมดยืนตรง ประนมมือ
นักศึกษาทุกคนประนมมือ กล่าวบทสวดตามข้าพเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ปัญญาวุฒิ หะเร
บางวันไม่ได้จับแม่ไม่ได้ใส่มา
เอาไปทุกเช้าเลย เคารพนับถือ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของคณาจารย์ และใช้วิชาความรู้ ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรม
เทียน เผาไหม้ตนเองเพื่อให้เกิดแสงสว่าง เปรียบได้กับครู ผู้ซึ่งเสียสละตนเองทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำแนวทางให้แก่ศิษย์ ดังนั้นอาชีพครูนั้นจึงเปรียบได้กับแสงเทียน
กับนักศึกษาที่เข้าร่วมพิธี ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เป็นผู้คิดสื่อสารงานศึกษา เป็นผู้รู้ประสิทธิ์วิทยา เป็นศาสตราคอยคุ้มครองผองเด็กไทย
ท่านผู้อำนวยการ รองคณบดี ท่านหัวหน้าสาขาวิชา ท่านผู้ประสานงานของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านผู้ประสานงานของคณะศิลปศาสตร์ คณาจารย์ และก็นักศึกษาภาคสมทบที่รักทุกคนครับ วันนี้นับว่าเป็นวันมงคลแห่งชีวิตของการเป็นนักศึกษาอีกวาระหนึ่งสำหรับชีวิตของผู้ที่เข้ามารับการศึกษา แล้วก็ระลึกถึงคุณครูนะครับ ในเรื่องความกตัญญูกับลูกศิษย์ที่รักทุกคนว่าความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญูเป็นสิ่งที่จะเชิดชูตัวเราแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ขอให้ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองกับครอบครัวและสังคมประเทศชาติสืบไป ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่า อะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม